เปาบุ้นจิ้นมหาบุรุษผู้ทรงคุณธรรมแห่งศาลไคฟง เทพแห่งความยุติธรรมที่โลกเลื่องลือ ตัดสินว่าความคดีร้ายที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลเมื่อคนดีถูกรังแก ผู้ด้อยกว่าต้องตกเป็นเหยื่อของความโลภโกรธหลง แก่งแย่งชิงดี เข่นฆ่าให้ร้ายร้อนระอุทั่วทุกสารทิศ สังคมขาดมโนธรรมสำนึก ความโกลาหลจึงบังเกิด คนผิดคิดชั่วต้องได้รับกรรมอย่างสาสม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Call Center มอบความบันเทิงคุ้มค่าแห่งสนุกสนานได้ทั้งครอบครัว เปาบุ้นจิ้น สี่สิบเอ็ด คดีดัง บันทึกแผ่น วี ซี ดี กว่า สองร้อยสามสิบหก ตอน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ด่วนสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรก เหลือเพียง สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ โทร ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า หรือโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เปาบุ้นจิ้นมหาบุรุษผู้ทรงคุณธรรมแห่งศาลไคฟง เทพแห่งความยุติธรรมที่โลกเลื่องลือ ตัดสินว่าความคดีร้ายที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลเมื่อคนดีถูกรังแก ผู้ด้อยกว่าต้องตกเป็นเหยื่อของความโลภโกรธหลง แก่งแย่งชิงดี เข่นฆ่าให้ร้ายร้อนระอุทั่วทุกสารทิศ สังคมขาดมโนธรรมสำนึก ความโกลาหลจึงบังเกิด คนผิดคิดชั่วต้องได้รับกรรมอย่างสาสม หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Call Center มอบความบันเทิงคุ้มค่าแห่งสนุกสนานได้ทั้งครอบครัว เปาบุ้นจิ้น สี่สิบเอ็ด คดีดัง บันทึกแผ่น วี ซี ดี กว่า สองร้อยสามสิบหก ตอน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ด่วนสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรก เหลือเพียง สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ โทร ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า หรือโทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ